มันลกหญ้ามักนัดค่ะพี่น้อง อันนี้พันธุ์ภูแลนี่ บ่ค่อยงามปานใดพันธุ์ภูแลพี่น้อง จ้ะ
บ่คือ
อันนี้สั่งเอา เสียหญ้าเขาก็ เพิ่งปลูกอันนี้ก็ประมาณซื้อสิบหน่อแต่ว่า งัว ลักเอาไปก็มี <laughs> มาเอาหญ้าให้เขาก็ หญ้าออกวะ ปกติ ที่งัวค่ะช่วงนี้ค่ะเอา ถ้าบ่ล้อมไข่ค่ะ เอาใส่บ่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าไก่ศีรษะออกเบิด นี่เอ้ยกำลังแตกอันนอออกมาพี่น้องนี่ เออเป็นอันนี้เนาะ แต่ละพันนี่นี่ หน่อน้อยๆค่ะเห็นบ่โอ้ ก็สิได้ขยายไว้อยู่ค่ะ โอ้ยได้การได้การ แต่ยังบ่ ออกดอกเลยนะ ยังบ่เกิดหัวเลย น้ำลายเด้พี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่ น้ำนี่คมขนาดเลย อันนี้แหละพันธุ์ภูแลแหละ หน่วยบ่ใหญ่แต่ว่า เนื้อเขานี่ค่ะหอมหวานอันนี้นะพี่น้องกินมาแล้วชิมมาแล้ว ส่วนที่ปลูกในภาคเฮากะนี่แหละนี่ พันธุ์ปัตตาเวียเนาะ น้ำน้อยน้ำบ่ค่อยมีนี่บางอันก็บ่มีแต่ว่าคม เวลาเฮาเห็ดเวียกเฮาก็ต้องใส่ถุงมือคือเก่าหั่นล่ะค่ะ เพราะว่าบาดมือเนาะ ง่ายเร็วนี่ค่ะ อันนี้ต้นเขาเปื่อยแล้วเขาแตกยอดออกไงโม่ฮันเดนี่ มากบ่สมบูรณ์ มาลกหญ้าบำรุงเพิ่นนี่แหละค่ะ พันธุ์ตัด พันธุ์ ปัตตาเวีย ก็เป็นพันธุ์ที่นิยมปลูกในภาคอีสานเฮาเนาะค่ะนี่ กระแซบ หวานซ้ำน้ำอันนี้นะ ผู้เล่นี่ค่ะบ่ซ้ำน้ำพี่น้อง แล้วแต่คนมักคนชอบ กะ แซ่บทั้งสองแบบคนละแบบเนาะค่ะ เอ้ย Yaisom กับสิมาโลกหญ้าเลยเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง หมากนัด สับปะรดรากน้อยนี่ รากยังบ่หลายกะ โดนนี่เห็นบ่ควายขี้จะเดือนนี่ ไส้เดือนโอ้ยมีอันนี้บ่เป็นหยังอันนี้ สอนใส่ นี่เห็นบ่ต้นเขาเราต้องขุดปลูกใหม่แบบนี้ ถึงถมไปก็บ่เป็นมันบ่ลึกนะโคนบ่ลึกปลูกใหม่ค่ะ ออกมาเลยเห็นบ่ รากน้อยโดน ไส้เดือนโซนไส้นะมักถ้าได้โซนไส้นี่ บางต้นต้นใหญ่ๆนี่เนาะเน่าไปเลยนี่ตาย ไส้เดือนเพิ่นก็สำคัญได้เพิ่นมากินขี้งัวนะพี่น้อง เศษเฟืองอีก โซนไส้กินอัน อันเน่าในนี่แหละนี่ในโคนเขาเนี่ยแหละ แกะออกไปนำ ขุดหลุมปลูกใหม่ค่ะ ขุดเรียบร้อยนี่เห็นไหม บ่ได้ดึงออกเวิร์ดพี่น้องเดี๋ยวเขาสิเหี่ยวเนี่ย รากเขายังติดอยู่ด้านข้างนึง ขุดลงไปแล้วก็ยัดลงไปแบบนี้ กรุบลงไปเลยนี่แล้วก็ถมค่ะเนี่ย กรุบ สำคัญเด้อไส้เดือนแก เรียบร้อย